มาแล้วอ่ารอสักพักหนึ่งครับ สวัสดีครับ อยู่หรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับ ที่เดิมครับนี่ งานลอกหน้าดินที่เดิม ก็รอรถดำสักพักหนึ่งครับ สิบกว่านาที แล้วก็ ไล่กันมาครับ เออ อะไรอย่างนี้ มองรถดำไม่เห็นแล้ว อะไรอย่างนี้ เออดีที่เราเลือกอยู่เหนือลมครับ <laughs> ร้อนจริงๆครับวันนี้ เออดูสิ อันตรายนะนี่มองไม่เห็นเนี่ยอาจจะกระแทกกระบะเขาได้ โอ้ดินแข็งครับนี่ แข็งโป๊กแข็งโป๊ก ตอนบ่ายแก่ๆครับ น่าจะประมาณสี่โมงเย็นนั่นแหละตอนนี้ แดดก็ยังแรงอยู่ แดดก็ยังจ้าอยู่ยังแรงอยู่ เราก็จะเลือกตักแล้วก็ยกใส่อย่างนี้ครับส่วนมากหรั่งเกรดเดอร์ก็จะทำแบบนี้แหละ เราจะไม่สวิงไกล ถ้า พื้นที่อำนวย <laughs> เราก็จะทำใกล้ๆอย่างนี้ครับ ตักขึ้นตักขึ้นยกใส่ยกใส่ไวดี ถ้าพื้นที่อำนวยครับ ไป เออ ลมไรนี่ไปซ้ายทีขวาทีนี่ สวิงตาม ไม่ทันแล้วนี่ <laughs> สวิงหลบลมไม่ทันแล้วครับ ไปซ้ายทีขวาที ฝนจะตกก็ไม่ตกครับ มองกระบะรถดำจะไม่เห็นแล้วนี่ <laughs> เออ โว้โว้โว้ ว้าว มองกระบะไม่เห็นเลยครับนี่ <laughs> มองกระบะรถดำไม่เห็นเลย เสียวกระแทกกระบะเขาอยู่ครับ สมัยก่อน ตอนหรั่งเกรดเดอร์ขับแมคโครใหม่ๆครับ เห็นฝุ่นแบบนี้ชอบเล่นฝุ่นครับ เราไม่คำนึง ถึง <laughs> ความ สึกหรอความเสียหายของรถครับ ชอบเล่นฝุ่น แล้วมีแมคโครตักคู่กันเนี่ย โอ้ยชอบแกล้งกันครับ ชอบแกล้งกันแต่ เพื่อนๆน้องๆอย่าทำตามนะครับ <laughs> ตอนนั้นเราก็ ยังวัยรุ่นอยู่เรายังคึกคะนองอยู่ นี่หรั่งเกรดเดอร์จะทำให้ดู สมัยนั้นนะครับเราก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ เล่นอย่างนี้แหละ เล่นอย่างนี้แหละ แล้วก็ฝุ่นจะไปกลบเพื่อนร่วมงาน <laughs> แกล้งเพื่อนร่วมงานครับ เราก็จะเล่นอย่างนี้แหละครับ ก็แต่ ก็ไม่ดีครับ ไม่ดี หลายอย่าง ก็ ทำให้เพื่อนร่วมงานไม่พอใจได้หรือ ก็ ทำให้กรองอากาศเราตันได้ครับ เราก็เล่นอย่างนี้แหละครับสมัยเราเป็นแมคโครใหม่ๆเรา ช่วง อายุเท่าไหร่สิบเจ็ดสิบแปดตอนนั้น เราก็จะเล่นอย่างนี้แหละครับ แต่ไม่ดีเอา ก็ เพื่อนๆพี่น้องหนูๆก็อย่าทำตามนะครับ <laughs> และคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ